ดอก
ถามหนูสักคำหนึ่งหรือเปล่าอ่ะ
มึงเป็นกระเทยเนี่ย
เป็นกระเทยค่ะ
กระเทยร้องคาราบาวได้หรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
สองเพลงรวมกันนะ
ค่ะ
บางระจันกับบัวลอยร้องได้พี่เขาให้รางวัล
แต่ถ้าร้องไม่ได้อะคะ
เดี๋ยวคุณจะตบมึงโชว์พี่เขา
บอกพี่เขาด้วยหนูไม่ร้องแล้ว
เดี๋ยวโดนมึงทั้งพี่เลยทั้งคู่
ร้องหน่อยดีกว่าสงสารพี่เขา
สองเพลงรวมกัน
บางละจันบางละจันบางละจันมีอาจยืนอยู่ทั้งวันเป็นเดือน12บางละจันบางละจันบางละจันมีอาจยืนอยู่ทั้งวันเป็นเดือน12วันหนึ่งปืนใหญ่แตกตุ้มตามนายจันเขาทำบัวลอยมาอย่างไง นั่นพระอาจารย์ธรรมโชติดูที่หน้าเป็นโกรธเป็นด้วยเหตุใด นายจันเขามาถามท่านไหนพระอาจารย์บอกให้ ว่าท่านอยากฉันบัวลอย
อีเหี้ย
โอ้โหมึงเอาซะโล
พระบ้าเลยมาฉันบัวลอยตอนนี้ไม่มีหรอกครับนักร้องสาวเอวบางร่างน้อยของคุณมาแล้วครับ
นักร้องสาวคงไม่มีใครเกินคนนี้เลยครับ
เขามาแล้วครับเขาคือ
ลิวอาริยาครับ และนี่คือนักร้องสาวเอวบางร่างน้อยครับ แต่นักร้องสาว เสียงทองคำ
ฝันดีฝันดีและฝันร้ายเมื่อคืนฝันไปได้เป็นสะใภ้นายก
จ้าจ้า
ที่ฝันแม่มันช่างตลก ที่ฝันแม่มันช่างตลก ที่ฝันแม่มันช่างตลก
ตีแม่ตาย
อะไรอะบูธ ไปตีเขาทำไม
วาย อีนักร้องลิ้นไก่สั้น
ว่าใครเลี้ยงไก่กัน
ก็คุณเนี่ยลิ้นไก่สั้น
โอ้ดูดิมาไหว้ปล่อยเลี้ยงไก่กัน
ครับผม
เวลามึงกระเจียวสั้นกูพูดไหม
โอ้โห
วายสองคนนี้เคยสี่กันแล้ว
สิแม่มึงสิ
โอ้ลานเบียร์ด้วย
ถูกต้องครับ
สุภาพบุรุษกินเหล้ากินเบียร์ก็ระวังนิดนึง
เรื่องอะไร
กินมากๆมันจะทำให้เป็นโรคตับแข็งบูธรู้อยู่แล้วใช่ไหม
ถูกต้อง
ส่วนสุภาพสตรีกินเหล้ากินเบียร์ก็ระวังนิดนึง
ระวังเรื่องอะไรฮะ
กินมากๆมันจะทำให้เป็นโรคไต
ไตวาย
ไตร้อนแหนก
ไตร้อนแหน่ก็ต้อง โอ้โห ยังเล็กอยู่ลูกยังเล็กอยู่นะ
โอ้โห
พูดถึงเนี่ยเห็นไหม
ฮะ
เด็กสมัยเนี้ยจำอะไรผิดๆอย่างอวัยวะในร่างกายเนี่ยเรียกผิดกันหมด
อ ย่างเช่นแขนขากระเจียวกระเจียว
เอ้ยกระเจียวหยาบเราเป็นคนไทยต้องเปลี่ยนใหม่
กระเจียวนี่หยาบเหรอ
พูดให้มันสละสลวยอย่าพูดคำว่ากระเจียว
เปลี่ยนจากกระเจียวเป็น
สโมกกี้ไบ
แล้วอย่างผู้หญิงอย่างจิ๋มอย่างนี้
จิ๋มไม่ได้หยาบ
อีโมอย่างนี้
โมแม่มึงดิ กูบอกจิ๋มหยาบมึงมาอีโมอีก
เปลี่ยนจากจิ๋มเป็น
พิซซ่าขอบชีส
โอ้ยน่ากินจังเลยแล้วอย่างคนจะเราจะมีอะไรกันอย่างเงี้ยอย่างสมโยก
โอ้ มึงพูดกระเด้าไปเลยดีกว่า
กระเด้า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 
เราต้องใช้คำที่สุภาพ
สุภาพกว่านี้อีกเหรอ
ผู้ชายคนนั้นนั่งกับผู้หญิงเสื้อขาว
อ่าฮะจะมีอะไรกันแบบกระเด้าได้ไหม
จะ ไม่ได้
ขอกระเด้าสองที
ไม่จะแป้ เราต้องพูดกับน้องผู้หญิงเสื้อขาวแบบสุภาพเพราะเราเป็นผู้ชาย
พูดว่าไงครับ
แต่เองวันนี้ก็ขอเอาชะโมกี้ไบต์สอดใส่พิซซ่าขอบชีสจะได้ไหม
ว้าวแล้วผู้หญิงจะตอบว่าไง
เขย่านิดนึงมายองเนสจะไหลออกมา
ผู้หญิงตอบว่า
ไม่ได้หรอกตาเอง
ทำไม
วันเนี้ยเขามีซอส
ซอสศรีราชา
ที่เมียมึงเป็นทุกเดือนไอ้เชี่ย
ใช่
บูธ
จ้ะ
ที่นี่เขาเป็นเวทีแห่งเสียงเพลง
ถูกต้อง
มีคนเขาขอเพลงกะโหลกมา
กะลา
คุณร้องได้เปล่า
จัดให้ครับ
ตะวันลับฟ้า ท้องฟ้าก็ทาสีดำและสิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำคือคิดถึงเธอ ใจฉันเป็นนกคอยบินไปนอกหน้าต่างเสมอ อยากบินไปบ้านเธอ
อะไรนะ ฮะเอาถือแก้วอะไรนะ
ครับผม
ฮะ
อ๋อเขาบอกเข้าใจวัยรุ่นแต่เขาอยากฟังเพลง ลูกทุ่งของสุรพ
น้ำตาจะโท
อะไร ของสุรพันธ์ได้ไหม
สุรพล
น้ำตาจ่าไทยอ่ะ
จ่าโท
คุณร้องได้
ได้ครับ
ร้องเลย
ใส่สุด
อะไร มึงจะไส้สุดไปไหน
สิ้นสุด ใส่อัว
โอ๊ยไม่เอา
ใส่ยาง
ไม่กิน
ใส่ติ่งพ่อมึงสิ เยี่ยมยิงกับพ่อมึงไป สำคัญมาก
ยังไง
เดี๋ยวกูนึกเอง
ร้องดีๆถูกแล้ว
สิ้นสุด ถูกมึงตีทำไม
เอาเขาตีบูธผิดเหรอ
ผิด
เขาขอโทษ
สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้ก็สาแก่ใจ สา นะ
อะไรนะ
ว่าไง
เจ๊เหอเจ๊เหอ
เหอไหน
เหอเบอรี่
เหอเบอรี่ก็ โอ้โห เวลาเดินเดินอย่างนี้ใช่ไหมเจ๊
เจ๊เหอบอกอยากฟังสองเพลงเลยทำไงอ่ะ
ผมร้องไปแล้วครับ
ถ้าบูธร้องได้เขาให้500เลย
ร้องยังไง
เขาอยากฟังเพลงดนตรีของกราเนื้อเพลงน้ำตาจ่าโท
ถ้าร้องได้
ร้องได้เดี๋ยวเขาจะตบรางวัล 500ถ้าร้องได้เดี๋ยวเจ๊เขาจะตบรางวัลคุณ
จริงป่ะ ดนตรีมา
ร้องเลยฮะ
ดนตรีกะลา
ดนตรีกะลา
เนื้อเพลงน้ำตาจ่าโท
ครับผม
สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้ก็สาแก่ใจ
โอ๊ย
ซาบซึ้งสวงในอกเรา
คุณน้อยมากคุณบุญ
โบราณท่านว่า
ชา
ในบรรดาช้างสัตว์งูเห่า อีกทั้งข้าวเก่ามีรักเปรียบไว้นักอย่าได้วางใจ เช่นดังตัวผม ดวงใจสุดท้อง มีรักกอดนอนต้องมานี้จอดจากไป
มันโดนแน่
ลืมผัวทิ้งลูกปลูกฟังข้าวกบชูไหม เมียเอ๋ยฉันเลวระไร ที่พาหรือไรสิ้นใจแม่นา
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบแค่นี้วันนี้ก็มีนักร้องซุปเปอร์สตาร์แห่งเมืองไทยเข้ามาแล้วเขาคือเล็บเธอสเปน
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ไม่มีคนดูกูเลยไง
เขาดูแต่นกน้อยอุไรพร
ไม่เคยดูคอนเสิร์ตนะฮะ
คอนเสิร์ตยังไงครับ
บนเวทีก็ได้ช่วยๆกันหน่อยเวลาพี่แนบบอกเล็บโทเลียนแฟนเพลงต้องบอก yes sir
อ๋อ yes sir
ครับผม
โอเคซึ่ง
สุดยอดใช่
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
ร้องที่เฮ้ยเย็ดแม่ แค่ตั้งใจฟังอยู่เนี่ย
ไอเจ็ดแม่
เอางี้ดีกว่าแฟนเพลงไม่ต้องเดี๋ยวกูมีแฟนเพลงกู
เอ้ยคุณอินเทนเหรอ
ผมมีแฟนเพลงน้องๆขอเสียงหน่อย ฮะ